แก้คันปะ วิ โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็จะมาอัปเดต ตัว patch รอบนี้นะ มีอะไรอัพมาค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็คิดว่าอาจจะพูดไม่ครบถ้วนนะ แต่จะพูดให้ ครอบคลุมที่สุดแล้วกัน สิ่งที่แบบต้องได้เจอแล้วก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะ อย่างแรกเลยคือมีธนูเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าก็คือต้องไปคุย quest ข้างในก่อนนะฮะ ก็คือตามนี้เลย สามารถทำได้ตามนี้นะ quest ชื่อ quest ก็มีบอกเลยนะครับ ก็แค่เข้าไปคุยเนาะ ก็จะปลดได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน เกมนะ ว่ามันมีอะไร มาบ้าง ส่วนธนูทำอะไรได้บ้างที่โซเลต้าคือผมมีลงไว้แล้วนะจ๊ะ You can now play as ได้แล้วเหรอ งงเลย อ๋อปลดเฉย โอเค สงสัยเมื่อกี้ผมน่าจะกด quest ไปแล้ว ไม่เป็นไร ดูนี้ดีกว่า คือเมื่อกี้ที่ผมลองทำคือจ่ายเพชรในการจบ quest เนาะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบ ไอตัว quest หลักเนี่ย เอาเฮ้ย ตัวนี้จบแล้วว่ะ นี่ฮะ จ่ายเพชรตรงนี้นะฮะ เพื่อจบ act นะ คือผมก็ เอ๊ะ นี่คือยังไงอ่ะ ลองดูนี่ เดี๋ยวดูนะ ผมกดให้ดู ปึ้ง ก็เนี่ย ก็จะได้รางวัลใน quest ทั้งหมดเลยเนาะ ที่สำคัญเนี่ยผมเล็งนี้ไว้ scroll แสงมืดนะ แล้วก็มี scroll เหลือง 25 ใบ อย่างอื่นก็เฉยๆนะ ก็ตามนั้นก็มากดจบ quest กันแล้วก็รับของรางวัลกันได้เลย 2,000 เพชร นะ แล้วก็อย่าลืมกดรับอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ พวกนี้ เนี่ยได้คืนมา1,000 เพชรเนาะ ต่อมา มีอะไรใหม่ครับ เศษได้แล้วนะครับ ตอนนี้เศษอยู่อันนี้นะครับ เศษหัวใจพวกนี้นะครับ หัวใจมังกรอันเนี้ยแต่ก่อนมันหาไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็คือ craft ได้แล้ว แล้วก็มีการ discount crafting ขึ้นมา เห็นว่า ได้ผลมาจากในกิลนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยเอาจริงๆ คือพวกนี้ craft ได้แต่ก็ต้องเอาเศษมา craft อีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ย ซึ่งมันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆ เพราะว่า เราต้องมา craft ไอ้สมุดไอ้เนี่ย แล้วดูดิมันใช้ไอ้เนี่ยเยอะ ทีนี้พอ craft ได้เราสามารถ craft สมุด ระดับม่วงได้เยอะขึ้นละ อุ๊ย อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย ใช้เขี้ยวนารากะในการ craft ได้แล้วนะ อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย แล้วมันแลกได้ป่ะคุณ หรือแลกไม่ได้วะ อ๋อแลกไม่ได้ แลกไม่ได้แลกไม่ได้ โอเค ก็คือระบบ craft เข้ามาเนาะ มาดูกันในกิลดีกว่า ในกิล เห็นเขาบอกทำอะไรในกิลวะ เนี่ยมันมีโหมดใหม่มานะครับ ขอเช็คแบบ ว้าว guild war เริ่มแล้วหรือนี่ ผมลืมว่ะ <laughs> อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ แข่งขันเป็นกิลนะ ก็เท่าที่ทราบก็คือ ลงของใครของมันเนาะ Creature Summon Powerful Magic House Defeat Many ให้ฆ่าให้เร็วที่สุด เยอะที่สุดนะครับ ให้ฆ่าให้เร็วที่สุด ประมาณนั้น ใช้เวลา 5-10 นาทีนะ มีอะไรเอ่ยให้ผมติ๊กเข้าไปดูไหมเนี่ยฮะไม่มีเลยเหรอ ซึ่งรางวัลมันแข่งกันเป็นกิลนะครับ อันนี้ guild rank อันนี้ best score นี่นะ ซึ่งไอตัวเนี้ยเอาไปสร้าง เอาไป craft เป็นแฟชั่นใหม่มา ไปต่อเนื่องกันที่แฟชั่นใหม่ก็คือพวกอาวุธ มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอานี่เดี๋ยว Equipment Overlay นี่ฮะ มันจะนี่ใช้ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็มีการใช้ปลามา craft แล้วก็ได้ stat monster ด้วยนะ อย่าลืม เข้ามา craft ตรงนี้กันด้วยนะครับ จะได้ stat ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ได้จากในกิลด้วยเนาะ มาต่อกันเลย สมุดมีระบบใหม่เข้ามานะครับ ตัวนี้ อันเนี้ยเป็นระบบที่น่าสนใจอีกระบบหนึ่งเลย มันคือพอเข้ามาคุณกดรับอะเนี่ย คุณกดรับได้ใช่ไหม สามารถใส่แล้วถอดออกได้ หมายความว่ายังไง ถอดออกมันก็จะเสียแค่ เพชรเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ใส่ให้ใครดีวะ เดี๋ยว สมมติผมใส่ให้พัดแสง อย่างนี้ กด max ก็จะได้เลเวลสมุดที่ 14 เลย อย่างนี้นะ เนี่ย กดไปปึ้ง ขึ้นเลย สมุดเต็มเลย แล้วก็ถอดออกได้ เนี่ย ใช้เงิน 500,000 ถอดออกนะ ก็เอามาใส่ไว้สำหรับตัวที่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเล่นแล้วกันเนาะ ตัวไหนไม่เล่นก็ไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะจ๊ะ ก็กดรับตรงนี้นะ ขอโทษ <coughs> จามเล็กน้อยนะครับ โอเค วันนี้มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เรื่องใหญ่เลย เหมือนถูกหวยอะสำหรับคนที่รู้ข่าวนะฮะ แล้วก็เสี่ยงที่จะ farm ไว้ตั้งแต่ ก่อน patch up นะ ตอนนี้ก็ feeling เหมือนถูกหวยเลยก็คือใครหลายๆคนทราบมาแล้วว่า quest ซ้ำเนี่ย ได้เอาไอเหรียญเปิดดันลับออกไปแล้วนะ ซึ่ง นั่นหมายความว่าไอประตูที่เราใช้100เหรียญในการที่จะไปเปิด ไคลอสข้างบนจำได้ไหมแต่ก่อนมีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เพื่อเปิด random ผีแสง แบบโอกาสได้ผีแสงโอกาสได้ อะไรวะอเมซอนแสงปะผมจำไม่ค่อยได้ละ แพนกวินมืดใช่ไหม ไอพวกนั้นน่ะคือเขาเอาออกไปแล้วแล้วทีเนี้ยไอเหรียญที่มีอยู่อ่ะก็มีคำถามว่าเอาไปทำอะไร ก็มาที่ตรงนี้นะดูที่ตรงนี้นะครับ เมืองหลวงนะตรงกลางวงกลมตรงกลางขวาบนนี้นะจุดนี้เลยกด buy ทุกอีเวนท์ที่ผ่านมาแล้วแล้วเรายังเหลือแต้มที่ยังไม่ได้แลกอย่างเงี้ยเราสามารถมาแลกเป็นทองได้นะครับซึ่งแต่ละอันก็จะให้ทองไม่เท่ากันโดยที่อันนี้ครับ นี่เห็นไหมไอเม็ดเนี่ย1เม็ด ดูดิ1เม็ดแลกได้ 5,000 ครับ ซึ่ง มันก็ โอ้แลกได้เท่าไหร่เนี่ย ดูดิ 4,500,000 ก็คือ ใคร farm ไว้ก็มาแลกอย่างผมเนี่ยก็คือ farm ไว้แล้วก็มาแลกนะครับผมจะจำไม่ได้ว่าจะได้เท่าไหร่คือผมคำนวณไว้แล้วน่าจะได้แบบ เหยียบร้อยอยู่มั้ง100 ล้าน ก็ถือว่าผมโชคดีไปเพราะว่าก่อนจากนี้ก็มีความกลัวเหมือนกันนะว่าเขาจะปรับลงไหมนะจากเกาหลีอะไรเงี้ยแบบจะได้เงินน้อยกว่านี้เนี่ย60 กว่าล้านละ ทีนี้ ต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยว อันนี้ skin ใน shop นะเอาก่อนจะ skin เอานี้ให้จบแล้วกัน คืออันเนี้ยเขาเอาประตูลับออกแล้วเปลี่ยนเป็นประตูแบบนี้แทนซึ่งมันเป็น weekly เนาะ ก็ค่อนข้างโหดนะครับ ต้องบอกว่า ดันนี้ <laughs> ฮิวกันยับหลักๆคือลิสแสงผมว่าลิสแสง ควรจะต้องบิวลิสแสงให้โหดเลยเพราะว่าในแต่ละดันอ่ะมันก็มีความท้าทายไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าจะไม่ผิดดันเลเวล5มั้งมันจะเป็นใช้4ดาวล้วน ใช่อันนี้ใช้แสง1ตัวแล้วก็เป็นธาตุมืดฮิว1ตัวแม่งค่อนข้างแบบบังคับให้คุณใช้ตัวแบบ ฮิวธาตุมืดก็แทบจะมีกันแค่ ไม่กี่ตัวปะ แบบถ้า5ดาวก็มีแค่พินมืดปะ หรือ4ดาวคุณก็ใช้ตัวคิงเหรอ หรือว่าคนที่มีพีทมืด ก็อาจจะใช้ได้หรือว่าผีน้อยมืดอะไรเงี้ยก็ใช้ได้แต่ผมว่าดันนี้ค่อนข้างเดือดเลยถ้าแสงอ่ะผมแนะนำเลยนะว่าควรทำไว้เลยก็คือ ลิชแสงเนาะในณตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะตัวนี้ลิชแสง เพราะว่าสามารถห้ามฮิวได้เนี่ย skill แรกห้ามฮิวแล้วพูหมายถึง รวบมอนมาอยู่ด้วยกันได้นะซึ่ง ค่อนข้างจะต้องเป็นดันที่ทำเวลาระดับหนึ่ง หลายๆคนจบไม่ทันเวลานะครับเวลา dungeon หมดก่อนก็จะไม่ผ่านซึ่งไอ้เลเวล5เนี่ยใช้แต่ตัว4ดาว หมายความว่าอะไร list แสงเป็นตัว4ดาวใช้ได้ ตัว5ดาวที่ว่าโหดๆอ่ะใช้ไม่ได้ครับ ใช้แต่ตัว4ดาว ผมไม่ทราบว่า6กับ7เป็นอะไรเนาะ ผมยังเล่นไม่ถึง ตอนนี้ผมเล่นถึงแค่5เนาะในตัวหลักผมนะ โอเค ต่อไปครับที่อัปเดตมาใหม่ตอนนี้ก็จะมีแพ็คใหม่ครับ แพ็คนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะ ผมนั่งเทียบแล้วว่ามันคุ้มกว่าแพ็คเนี้ย แพ็คแบบ basic อันเนี้ย มันคุ้มกว่าประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะ ก็ เก็บไว้กดเก็บมาเอา scroll ไว้เพื่อไปกด Paladin นะครับ นี่ผมก็ดองไว้ดูดิ เอาไม่เลยไม่มีอะไร อันนี้เป็น bug ชุดใหม่ครับ ชุดแฟร์ใหม่นะ ให้ increase night type monster ประเภท night ทั้งหมดจะบวกเลือดอีก 596 ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ชุดนี้สวยมากๆ นะจ๊ะ สามารถมากดกันได้ ติดต่อยาดากันเองนะจ๊ะ ไม่ได้สปอนเซอร์จ้ะ จะร้านจอนชาวไร่ก็ไม่ว่ากัน โอเค อัปเดตต่อไปครับผม ดันรอยแยกครับ โอ้ นี่ Expedition ส่งกองกำลัง ส่งกองกำลังตอนนี้เหมือนจะเอา ผมกดให้ดูเลย ผมขอเปลี่ยนตัวก่อน เหมือนตัวนี้จะกด skip ดันไม่ได้นะฮะ คือเหมือนว่า เขาจะย้ายหินฟ้าไอ้ Sky Stone ไปอยู่ในดันรอยแยกแล้ว ดันส่งกองกำลังไม่มีแล้วนะจ๊ะ แต่ผมยังไม่ได้ลองไงเดี๋ยวผมลองก่อน ใช้ทีมไหนผ่านแล้วเนี่ย ทีมนี้เนาะ รอบเดียวพออีเสือ ปัง เนี่ย คุณไม่ได้หินฟ้าแล้วแต่ก่อนจะได้หินฟ้าเนาะ อันนี้ไม่ได้ละแล้วที่ผมคำนวณน่ะแต่ก่อนคือกดเล่น300พลังงานน่ะจะได้ประมาณ 50,000เปล่าวะ 50,000 50,000หรือ 150,000วะผมลืม300พลังงาน แต่เอาเป็นว่า ตอนเนี้ย ไอ้รอยแยกอันเนี้ยมันให้คุ้มกว่าเยอะเลยครับ มันให้รอบละ 21,000เนี่ยรอบละ 21,000ถ้าเกิด คือปกติผมลงอ่ะ ผมจะลงแบบ300พลังงานไง อย่างเงี้ย300พลังงานมันจะรีได้10รอบ แล้วก็กดลงทีเดียวอย่างเงี้ย มันได้แบบเหยียบ200,000นะ อันเนี้ยคือจุด farm หินฟ้าจุดใหม่ที่ ว้าวมากๆ ค่อนข้างประทับใจกับจุดนี้นะ ทำได้ดีทำได้ดี มา ต่อไปครับ ดันซิลครับ ดันนี้นะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะ เป็นลง3คน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วมั้ง แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนไหม อันนี้ก็เปลี่ยนเนาะ แต่ก่อนมันเป็นทีม6คนใช่ไหม ไม่แน่ใจแล้วกัน เอาว่าตอนนี้ลง3คนได้นะ มันให้ลง3คนเท่านั้น ไม่ใช่ลง3คนได้ คือคุณไม่สามารถลง6คนได้ละ มันลงได้แค่3คนเนาะ dot effect ภายใช้โบนัส damage dot effect เติร์ดเติร์ดเติร์ด It will wise to take as ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือลงเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าแค่เป็น3คนเนาะก็เนี่ยฮะ เป็น3คนละ อ๋อ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ผมลืมเลย ไอ้รอยแยกอันเนี้ย เราลงคนเดียวแล้วเนาะ เนี่ยเห็นปะลงคนเดียวแล้ว เราใช้พลังงานลงนะครับ แต่ก่อนมันเป็นรอบลงให้วันละรอบใช่ไหม อันนี้ให้พลังงานมาลงได้เลยอย่างเงี้ย กดไป farm หินฟ้าสบายขึ้นเยอะ ดีดีดี อันนี้ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีครับ โอเค ก็ คิดว่าน่าจะครบ ถ้วน แบบคร่าวๆนะจ๊ะ อันนี้นะกิจกรรมใหม่ก็อย่าลืมนะจ๊ะ อะไรอะ Energy Festival ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะสำหรับคนที่เล่นประจำน่าจะได้ครบอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ตืดตืดตืดอันนี้ก็ไม่มีอะไร อุ้ย กดผิด มีอันนี้มาใหม่เนาะ ก็ PVP ก็ มากดหมุนรอบได้นะจ๊ะ อ๋อ อันใหม่ อันใหม่ อันนี้ผมลืมได้ไงวะ คือผมยังไม่ได้มากดด้วย ต้องหาตัวกดก่อน นี่แล้วกัน นี่แล้วกัน อยู่ไหนอะ Connect นี่ไง Connect ว่ะ ของจริง ยังไงอะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อันนี้คือให้กดเลย Max Level Awakening Skill อ๋อ โอ้ อย่างงี้เหรอ เออ good idea ว่ะ ก็คือถ้ากดผมกด Regis ตอนเนี้ย มันจะทำให้ ตัวก้าวหางแสงตัวเนี้ย Awaken เต็ม เลเวลเต็ม skill จะเต็มเท่ากับตัวที่เราเอามาลิงก์ด้านซ้ายเนาะ ซึ่งตัวซ้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตัว peak สุดที่มี แต่ไม่รวมสมุดนะ เลเวลสมุดไม่มา จะได้เลเวล Awakening แล้วก็ skill หมายความว่าเราไม่ต้องเสีย Devil ด้วยเนาะ แต่ว่าทำไมมันจำกัดตัวแค่นี้วะ Same default star grade and class default star grade and class อ๋อ ก็คือว่าถ้าเป็นธนูก็ได้แต่ธนู เข้าใจละ ถ้าเป็นนักเวทคือได้แต่นักเวทนี่ไง ผมว่าจะบอมมืดมาอย่างเงี้ย ถ้าผมอยากเล่นบอมมืดนะ หรือว่าเนี่ยนกแก้วไฟมาว่ะ เฮ้ย กดเลยปะ จี๊ดดิ จี๊ดดิ เฮ้ย คือผมอยากเล่นนกแก้วไฟมานานละ เดี๋ยวหาตัวไม่เจอเข้าใหม่ จะได้แบบ นี่ไง แล้วมันก็มีสัญลักษณ์ขึ้นว่าลิงก์กันอยู่นี่นะ เห็นป่ะ connect เฮ้ย เดี๋ยวผมแก้ rune ก็เล่นได้แล้วเนี่ย อุ้ยพลัง132,000เลยเหรอ เยอะ เยอะจัดเลย เยอะกว่าที่คิดแล้วเนี่ย โอเค ก็อันนี้เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวใหม่เข้ามาเนาะ แล้วก็คิดว่า น่าจะยังไม่มี เข้ามาในเร็วๆนี้แบบตัวพาลาดินคงไม่ได้เข้าอาทิตย์หน้าผมเดานะว่าอาทิตย์หน้าตู้ออกไปแต่ไม่มีตัวใหม่เข้า โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะถึง อันนี้24บวกอีก10 24ใช่ป่ะขาดอีก46ป่ะ46บวก24ใช่ไหมก็เป็น70ก็จะได้4ดาวถึง5ดาวอีกใบหนึ่งใช่ไหมซึ่งมันเนี่ยครับเห็นป่ะ การันตี5ดาวอีกใบหนึ่งใกล้แล้วครับ แต่วันนี้อยากกดว่ะ แก้คันปะ
My boomerang's faster than light.
อุ้ย ทีเดียวมาเลยเหรอ พุ่มแสงว่า เฮ้ย มันมาแบบนี้คือขอแป๊บหนึ่งนะต้องแคปไปอวดเพื่อนก่อนดิทีเดียวอ่ะเฮ้ยอีหยังอ่ะ เดี๋ยว ฮะ งง คือผลแห่งการทำความดีในการ review patch รอบนี้ได้ส่งผลให้ผมได้อุ้ยตัวที่อยากได้ด้วย อุ้ยฟืดเลย คือ อันเนี้ย มันลบ buff 2แล้วก็ติด stun what the fuck มันได้ว่ะ ฮะทีเดียวเลยเหรอ <laughs> เผื่อ อะไรอะ แก้วแสงพายแสงดิเคแสง หน้าเหมือนบอมระเบิดมืดเลยเนาะ อุ้ย เพลินเลยอะรู้สึกแบบโอ้ยผมโยนให้10อันเลยอะ <laughs> อารมณ์ดีเฉยว่าคือ ไม่คิดว่าได้เนี่ยคือกดแบบกดข้ามเลยเห็นป่ะเพราะผมก็แบบ what ประโยคขึ้นอะ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โห ฟินเฉยเลย โอ้ยแล้ว ผมไปลิงก์ คือผมไปลิงก์แก้วไฟ โอ้ถ้าเกิดได้แสงมืดตัวนี้ก่อนผมก็คือลิงก์ น้องแล้วแม่ ฮะ อัพดิอัพดิอุ้ย essence แสงจะหมด อุ้ยขอดูก่อน โอ้โห ว้าว ก็สมกับเป็นตัวอวยเนาะเพราะว่า มันเป็นตัวที่ผมมี skin นะ ทันสมองอยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครสั่งใครสอนให้ออกแบบชุดแฟชั่นให้มันแบบมิดชิดขึ้นวะฮะ แต่บูมันสวยขึ้น ดูดิ ดูดิ เฮ้ย ไม่ ช็อกว่ะ โอ้ แต่มันจะได้ใช้เหรอ เออ แต่มันจะได้ใช้เปล่าวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้ผมมาอ่าน skill ของผมเองแล้วกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่ เข้ามารับชมกันเนาะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้ผมฝันดีนะครับ